พ่อเมื่อกี้ไม่เห็นงูอ่ะ เมื่อกี้ไม่เห็น งูอยู่ในน้ำ
สวัสดีค่ะ สบายดีวันนี้นะ เช้าวันนี้เรามาที่วัดหนองคำแสง ใครที่ศรัทธาองค์ปู่พญานาคนะคะ ต้องมาวัดนี้นะ เป็นพญานาคเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ปกปักรักษาฝั่งลาว เดี๋ยวเราไปชมข้างในกันดีกว่า ไปค่ะ
มีโตเกียวในกรอบด้วย
ช่วยขายช่วยหลายๆร้านพี่คะมาครั้งแรกไปไหว้อะไรคะ
มีโตเกียวในกรอบด้วย มีโตเกียวในกรอบด้วย
ซับ
โตเกียวในกรอบ
เอาแบบนี้ก่อน ก็คือได้หมดเลยแล้วแต่ อันนี้เท่าไหร่คะ อันนี้ 39,000ก็คือ30,000นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปไหว้กันนะคะ สวยมากเลย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไปพร้อมกัน เติมแล้วน้องไปไหนอะ ฮะ
อยู่กับแม่อยู่
แม่อยู่ไหนอะ
อยู่ตรงไหนเดี๋ยวจะไปซื้อขนม
เดไปหาน้องเลยไประวังรถไป
เดย์อยู่ไหน
เรา3จุดเดี๋ยวเราจะไหว้องค์ประธานใหญ่ก่อนนะคะ ประธานใหญ่
แม่เดย์อยู่ไหน
อยู่ทางนู้นมั้งลูก
เดี๋ยวรอตรงนี้ก่อน
ขอตรวจเชิญบรรดาท่านพ่อแม่พี่น้องเด้ อกรรมการน้ำเย็นเฮา เป็นจังได แขกเพิ่นมาแล้วมีต้อนรับน้ำอากาศเย็นกับน้ำธรรมดาก็ได้หรือว่าน้ำเย็นก็ดี เจ้าเขาต้องมีน้ำจิตน้ำใจให้ทุกท่านทุกคนที่เพิ่นมาประกอบส่วนมุโมทนามาร่วมเป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธา เจ้ากรรมการน้ำดื่มเด้อ
องค์พ่อปู่สวยมากๆเลยค่ะ เป็นพ่อปู่เก้าเศียร นี่ค่ะ พ่อปู่ชื่อ พญานาคศรีรัตนา
ถ่ายมา
น้องเดี๋ยวอุ้มลอดพญานาคด้วยนะ
เราจะทำการลอดท้องพญานาคนะครับ ขอให้ครอบครัวของเราอยู่เย็นเป็นสุขนะครับ
ไปดูตรงสุด
นี่ ลอดไปแล้ว โอ้สวยมากเลย
พ่อ พ่อเด้อ
ไปน้องเดชเดินไปดูบ่อน้ำกับพ่อไป
เฮ้ยพ่อดูดิ
โอ้โหน้องเดช ถ่ายเองเหรอครับ
ใช่
สวยมากอ้าว
มันมีหลายรูปเลยเฮ้ย
อ้าวสวัสดี
เฮ้ย เดี๋ยว
เรากำลังจะไป
แมวใครไม่รู้
โอ้เราน้องเดชไปถ่ายได้ยังไงอะ
ไม่ประกาศมาเอง
ไป
พ่อ
มาดูตรงนี้ครับ โอ้ย นี่คือบ่อน้ำ
รูปมีนาคด้วย
ห้ามเข้าไป โอ้เป็นน้ำพุ
เป็นแบบน้ำพุพญานาค มันมีน่าจะมีนาค
คือ ห้ามพ่นน้ำนะครับ
ขอดูยาลอยได้ไหม ยา นาค เฮ้ย พ่อเมื่อกี้ไม่เห็นงูอ่ะเมื่อกี้ไม่เห็น งูอยู่ในน้ำ
ไหน ไม่มีลูก
อ๋อสายยาง